ฟืบขอเลื่อนต่อไปเลยนะคะ สำหรับเดี๋ยวข้อ 2 ตัวนี้ไปฝึกทำได้เองนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูข้อที่ 3 ดูแล้วกัน ข้อที่ 3 ข้อที่ 2 จะคล้ายๆกับข้อที่ 1 เดี๋ยวเราลองมาดูข้อที่ 3 กัน ข้อที่ 3 เขาบอกว่า จงทำนายทิศทางของปฏิกิริยาเมื่อเพิ่มหรือลดปริมาณของสารในระบบ มี A มี B มี C มี D นะคะ ถ้าสมมติว่าข้อที่ 1 นะคะ เอาข้อที่ 1 ข้อที่ 1 นะคะ ถ้าหากว่าเราเพิ่ม A เราเพิ่ม A A ต้องพยายามปรับตัวเองเป็นยังไงคะ ปรับตัวเองลดลง ถ้า A จะลดลงได้นะคะ ปรับตัวเองลดลง ถ้า A จะลดลงได้ A จะต้องเป็น สารตั้งต้นนะคะ มันพอเป็นสารตั้งต้นจะทำให้ทิศทางไปด้านนี้นะคะ แล้วก็ลูกศรชี้ขึ้นชี้ขึ้นตรงผลิตภัณฑ์ ฝั่งสารตั้งต้นก็ลดลงแบบนี้นั่นเองนะคะ ทีนี้คุณครูจะเอาข้อที่1เนี้ยมาเขียนเป็น กราฟนะคะ หลักการในการเขียนในข้อนี้นะคะ ข้อนี้เขาบอกว่าเราเพิ่ม A ถูกต้องไหม ถ้าเราอันนี้มันคือกราฟที่เขียนอยู่ในสภาวะสมดุลเนาะ อันนี้คือสารมีอยู่ทั้งหมด4ตัวเนาะ A B C D คุณครูก็เลยเขียนเป็น A B C D อ๋อ อันนี้สลับกันนิดนึง เดี๋ยวขออนุญาตซูมแล้วก็แก้ไขตรงนี้นิดนึงนะคะ A B C D ให้ดูทิศทางคร่าวๆ จากนั้นเราลองมาดูนะคะ A B C D นี้จะมีทิศทางยังไง A เพิ่มแล้วนะคะ ให้เด็กๆเพิ่มขึ้นแบบนี้ ตัวไหนเพิ่มให้มันให้ชี้ลูกศรตั้งแบบนี้ จากนั้นเรามาดูว่าทิศทางมันเคลื่อนเป็นยังไง A เพิ่มแล้ว จากนั้น A จะพยายามปรับตัวเองลง เพิ่มแล้วใช่ไหม แต่ A จะพยายามปรับตัวเองลง แต่เหมือนเดิมไหม ไม่นะคะ A จะพยายามปรับตัวเองลง เหมือนเดิมไหม ไม่ นะคะ ดังนั้นถ้ามันไม่เหมือนเดิมสังเกตดูบรรทัดนี้กับตรงนี้มันจะไม่เหมือนกัน แล้วมันจะต้องไม่ต่ำลงด้วยนะ เพราะว่าคุณครูบอกไว้ว่ายังไง เพิ่มแล้วเพิ่มเลย ลดแล้วลดเลย เห็นไหม A มันอยู่ระดับนี้ใช่ไหมพอมันเพิ่มให้ A มันก็จะชี้ขึ้น เพิ่มตรงไหนชี้ตรงนั้นนะคะ แล้วพยายามปรับตัวเองลดลง ลดลงมาแล้วแต่ไม่เหมือนเดิมนะคะ เหมือนความรักที่แบบความเชื่อใจมันถูกทำลายไปแล้วเนาะ ต่อไปนะคะ เราลองมาดู B เป็นยังไง B มันลดลง ถ้า B ลดลง ค่อยๆลดลงเลย ไม่ต้องมามีลูกศร ตรงนี้ตรงโค้งต้องระมัดระวังดีๆนะ ถ้าเราเพิ่มนะมันจะเป็นตรงดิ่ง หรือถ้ามันลดมันก็จะลดลงแบบดิ่ง แต่เวลามันค่อยๆลดลงอย่างนี้ ในกรณีที่มันเป็นสารตั้งต้นมันจะค่อยๆโค้งลงนะคะ เหมือนกับเรื่องอัตรานั่นเองนะคะ ต่อมา C เป็นยังไง C มันเกิดเพิ่มขึ้น ดังนั้น C ต้องเกิดโค้งขึ้นแบบนี้นะคะ D เป็นยังไง D ก็โค้งขึ้นนะคะ A B C D คุณครูเขียนสลับกันนะคะ โค้งขึ้นทั้งสองอันเลยนะคะ เป็นแบบนี้นั่นเองนะคะ อันนี้คือตัวที่ 1 ข้อสำคัญคือเขียนกราฟให้ได้นะคะ ว่ามันเพิ่มตรงไหนมันลดตรงไหนแบบนี้เป็นต้นนะคะต่อไปข้อที่ 2นะคะ ในส่วนของข้อที่ 2 ข้อ 2 ลองทำเองไหม เดี๋ยวคุณครูจะเฉลยไว้ให้นะคะ ข้อ 2ทำแล้วค่อยๆกดหยุดก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวแบบค่อยเงยหน้าขึ้นมาดูคำตอบอีกทีนะคะB มันลดลงใช่ไหมคะ B จะต้องปรับตัวเองให้เพิ่มขึ้นนะคะ B จะต้องปรับตัวเองให้มันเพิ่ม ขึ้นนะคะมาลดเนาะตรงนี้เขียนไว้ข้างบนจะได้ไม่สับสน เพิ่มขึ้นโดยมันจะเพิ่มขึ้นได้มันจะต้องเป็นผลิตภัณฑ์ถ้ามันเป็นผลิตภัณฑ์แล้ว ตรงปลายลูกศรก็จะเพิ่มขึ้นเหมือนกันต้นลูกศรก็จะลดลงลดลงโอเคคุณครูเอามาเติมได้แบบนี้นั่นเองนะคะ ทิศทางไปฝั่งนี้ทีนี้มาดูกราฟคุณครูขอลบตรงนี้ออกนะคะจะได้เห็นกราฟเนาะ มาดูข้อ2นะคะข้อ2เราลด B ลดแล้วก็ตรงดิ่งให้มันแบบนี้นะคะพอลด B E B จะพยายามปรับตัวเองให้เหมือนเดิมแต่มันจะไม่เหมือนเดิมมันจะขึ้นมาแบบนี้นะคะ A เป็นยังไง A เพิ่มขึ้นเพราะว่า A มันลูกศรมาฝั่งนี้ ลูกศรมันมาฝั่งนี้ไงเห็นไหม A มันก็เลยเพิ่มขึ้น C เป็นยังไง C จะลดลง โค้ง D เป็นยังไง D ก็โค้งลงแบบนี้นะคะมาดูเฉลยได้นะคะเด็กๆต่อไป เพิ่งได้ความเข้มข้นอันที่2คือความดันความดันหลักการในการจำก็คือ ความดันจะมีการเลื่อนสมดุลจากฝั่งที่ มีการเปลี่ยนแปลงโมลมากไปด้านที่มี เขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงถ้าสมมติว่าเพิ่มความดันมันจะเปลี่ยนแปลงจากฝั่งที่มีโมลมากไปหาโมลน้อยตามทันไหมแต่ถ้าลดความดันมันจะเปลี่ยนแปลงจากฝั่งที่มีโมลน้อยไปหาโมลมากโดยโมลนี่คิดแค่ในสถานะแก๊สเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวคุณครูลองทำให้ดูนะคะข้อที่1หลักการนะคะทวนอีกครั้งนะคะ ความดันเนี่ยจะมีผลต่อในสภาวะที่มันเป็นแก๊สเท่านั้นนะคะแล้วก็ถ้าเราเพิ่มความดัน นะคะสมดุลมันจะเลื่อนจากสมดุลจะเลื่อนจากฝั่งที่มีโมลมาก N คือโมลเนาะโมลมากไปหาฝั่งที่มีโมลน้อย โอเคจำตัวเดียวก็ได้อีกตัวหนึ่งก็จะได้แบบตรงกันข้ามเลยเพราะว่าถ้าอีกอันนึงคือเป็นการลดความดันสมดุลก็จะเลื่อนจากโมลน้อยไปหาโมลมากนะคะเราลองมาดูกันข้อที่1ลืมดูตรงนี้ขอแก้ตรงนี้นะคะเติม2ให้หน้า 4 และตรงนี้เติม G นะคะจะได้เห็นภาพชัดเจนเวลานับจำนวนโมลนะคะเราลองมาดูฝั่งสารตั้งต้นนะคะ A กับ B เนี่ยมันจะมีอยู่ฝั่งข้างหน้าเป็นเลข1เนาะดังนั้น1กับ1รวมกันฝั่งนี้ก็จะได้เป็น2โมลฝั่งผลิตภัณฑ์ก็คือ2กับ1รวมกันตรงนี้นะคะหนูก็จะได้เป็น3โมลดังนั้นข้อที่1โจทย์บอกว่าเมื่อเพิ่มความดันสมดุลมันก็ต้องเลื่อนไปทางไหนก็คือจากโมลมากไปโมลน้อยโมลมากก็คือ3โมลโมลน้อยก็คือ2โมลมันก็จะเลื่อนย้อนกลับนั่นเองนะคะถ้าลดความดันก็ไปฝั่งด้านนี้นะคะถ้าต้องการข้อ3ถ้าต้องการให้สมดุลเลื่อนไปข้างหน้าจะต้องเพิ่มความดันหรือลดความดันก็ถ้าต้องการให้เลื่อนไปข้างหน้าคือเลื่อนไปฝั่งนี้จะต้องเพิ่มหรือลดความดันหนูก็ต้องดูว่าฝั่งซ้ายคือ2โมลฝั่งขวาคือ3โมลเลื่อนจากโมลน้อยไปโมลมากแสดงว่าเราก็ต้องลดความดันนั่นเองนะคะในทางกลับกันถ้าต้องการให้สมดุลเลื่อนย้อนกลับจะต้องเพิ่มหรือลดก็ต้องเป็นเพิ่มความดัน อ่ะทีนี้มันจะมีผลต่อสมดุลยังไงนะคะ เราลองมาดูขออธิบายเพิ่มเติมด้วยตรงสีเขียว โดยคุณครูจะอธิบายแค่ข้อ1เนาะ เมื่อเพิ่มความดันสมดุลเลื่อนไปทางขวา ถ้าสมดุลเลื่อนไปทางขวาแล้ว มันจะทำให้เป็นยังไงคะ A เพิ่มขึ้น B เพิ่มขึ้น C เป็นยังไงลูก ลดลง D เป็นยังไงก็ลดลงนะคะ ดังนั้นถ้าเพิ่มความดันใส่ให้ทุกตัวเลยเพิ่ม เพราะมันเพิ่มความดันอัดเข้าไปในระบบมันจะเพิ่มความดันแบบนี้ ทีนี้สมดุลมันจะเลื่อนไปทางซ้ายมือใช่ไหมในกรณีนี้นะคุณครูจะเอามาเขียนนะคะ สมดุลเลื่อนไปทางนี้ทำให้ A เป็นยังไงลูก A มันเพิ่มขึ้น เวลา A เพิ่มขึ้นให้ค่อยๆโค้งขึ้นแบบนี้ โค้งต่อไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ยาวตรงต่อไป B เป็นยังไง B เพิ่มขึ้น ก็โค้งขึ้นปึ๊บต่อไปเลยนะคะ ถ้าโค้งขึ้นมีแบบเดียวไม่มีโค้งแบบนี้นะคะถ้าลดค่อยลดลงแบบนี้นะคะC เป็นยังไงลูก C ก็ลดลงD เป็นยังไงคะ D ก็พยายามปรับตัวเองลดลง แต่ไม่เหมือนเดิมแค่นั้นแหละนี่คือลักษณะของสมดุลนะคะ ต่อมาข้อที่ 5 นะคะอันสุดท้ายแล้ว 1 เอาไปแล้วความเข้มข้น 2 คือความดัน ความดันจัดไปเรียบร้อย อันที่ 3 คืออุณหภูมิ คุณครูบอกแล้วว่าสิ่งที่ทำให้ค่า K เปลี่ยนคืออุณหภูมินะคะ ข้อนี้โจทย์บอกว่าจากสมการให้ระบุว่าเป็นดูดหรือคาย เดี๋ยวคุณครูสอนดูดกับคายก่อน แล้วก็ค่อยมาดูข้อ 6 ว่าดูดกับคายจะมีผลต่อสมดุลยังไงนะคะ ข้อ 1 ถ้ามีA B C D แล้วเขียนไว้เลยว่าปฏิกิริยานี้ดูดความร้อน ก็ตอบได้เลยว่าอันนี้คือดูดความร้อน แล้วอันที่ 2 ก็คือเขียนไว้คายนะคะ ไม่มีเครื่องหมายใดๆอยู่ข้างหน้านะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นคาย แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็น A บวก B กลายมาเป็น C บวก D แล้วก็ให้ความร้อนออกมาตรงนี้นะคะ แบบเหมือนคายความร้อนออกมาด้วยนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคาย แต่ถ้ามีความร้อนมาบวกอยู่ข้างหน้า มันจะเป็นดูดความร้อน ดูดเข้าไปเพื่อที่จะเกิดปฏิกิริยา แล้วก็ถ้าคำนวณออกมา delta H มีค่าเป็นบวกตัวนี้เป็นดูดนะคะ แล้วก็ถ้าคำนวณออกมาแล้ว delta H เป็นลบเป็นอะไรคะ เป็นคายนะคะในหัวข้อนี้นะคะ เราจะมาดูสมดุลก็คือมันจะมีผลต่ออุณหภูมิยังไงนะคะ ดูตรงนี้ จงตอบคำถามต่อไปนี้นะคะว่าเมื่อเราเปลี่ยนอุณหภูมินะมันจะมีผลต่อสมดุลเป็นยังไงนะคะ มาดูตรงนี้นะคะ A บวก B กลายเป็น C บวก D delta H เท่ากับ 20 กิโลจูล แสดงว่าเป็นปฏิกิริยาอะไรลูก บวก มันเป็นบวกเนาะ ก็คือเป็นดูดนะคะ เป็นปฏิกิริยาดูดความร้อนนั่นเองนะคะ หลักการเกี่ยวกับอุณหภูมินะคะ ก็คือ ถ้าปฏิกิริยาที่มันดูดความร้อน ปฏิกิริยาดูดความร้อนชอบอุณหภูมิไหม ดูดไง ดูดเพื่อที่จะเกิดปฏิกิริยาชอบไหมคะชอบนะคะ ถ้าปฏิกิริยาดูดความร้อนนะคะ มันจะชอบดูดอุณหภูมิ พอมาดูดอุณหภูมิทำให้ปฏิกิริยาดูดอุณหภูมิ ปฏิกิริยา ขอโทษที ถ้าดูดความร้อนนะคะ ถ้าเราเพิ่มอุณหภูมิให้มัน ปฏิกิริยาจะเกิดไปข้างหน้าได้ดีนะคะ เกิดไปข้างหน้าคือเกิดไปเป็น product อะค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ได้ดีนะคะ เกิดไปข้างหน้า ได้ดีพอเกิดไปข้างหน้าได้ดีค่า K จะเป็นยังไงคะ จะมากนั่นเอง เพราะว่าค่า K ก็คือความเข้มข้นของ Product ส่วนด้วยความเข้มข้นของสารตั้งต้นนั่นเองนะคะ อย่าลืมยกกำลัง A ยกกำลัง B ให้ด้วยเด้อเอาใหม่นะจำดูดความร้อนแต่คายไม่ต้องจำคายก็จะตรงกันข้ามเด้อถ้าปฏิกิริยาดูดความร้อนนะคะ มันจะชอบอุณหภูมิ พอเราเพิ่มอุณหภูมิให้กับปฏิกิริยา ปฏิกิริยาก็จะเกิดไปข้างหน้าได้ดี เกิดไปฝั่งด้านนี้ได้ดีนะคะ ตามทิศทางของลูกศรนี้ไปข้างหน้านะคะพอเกิดได้ดีค่า K ก็จะมีค่ามากนั่นเอง อย่างในกรณีนี้เป็นปฏิกิริยาดูดความร้อน ถ้าเราเพิ่มอุณหภูมิสมดุลเลื่อนไปทางไหนลูก เป็นสีส้มนะ เลื่อนไปข้างหน้า ก็เกิดไปข้างหน้าได้ดีครูถามหน่อย ถ้าเกิดไปข้างหน้าดี A ลดลงหรือเพิ่มขึ้น ลดลง B ล่ะคะ ลดลง C ค่ะ เพิ่มขึ้น พออยู่ปลายลูกศรเนาะ D ล่ะ เพิ่มขึ้น ดีมากค่ะ เป็นแบบนี้ ถ้าคุณครูนำข้อที่ 1 ตรงนี้นะคะ มาเขียนเป็นกราฟ เด็กๆ ก็จะสามารถเขียนกราฟได้ดังต่อไปนี้นะคะ ขอเป็นความเข้มข้นของ A B C แล้วก็ D นั่นเองนะคะA มันจะลดลง เวลาไม่ต้องมีแบบเขาเรียกอะไรนะ มีดิ่งขึ้น ดิ่งขึ้นไม่ใช่แบบชันขึ้นนะคะ หรือว่าแบบดิ่งลงอย่างเงี้ย ไม่มีแล้ว เพราะว่าเราไม่ได้เพิ่มอะไรให้กับมัน แค่เราบอกทิศทางของมันเนาะ ในส่วนของอุณหภูมิ A ลดลง B ลดลง C เป็นยังไงลูก เกิดเพิ่มขึ้น D เป็นยังไงคะ เพิ่มขึ้น แค่นี้นะคะ ตรงนี้เป็นแบบเส้นตรงนะคะ เพราะว่ามันก็จะเป็นสมดุลใหม่ของมันนั่นเองนะคะ ต่อมาคุณครูถ้าลดอุณหภูมิล่ะคะ ถ้าลดอุณหภูมิจะมีผลต่อปฏิกิริยายังไง ถ้าลดอุณหภูมิปฏิกิริยานี้เป็นปฏิกิริยาดูดความร้อน ถ้าลดอุณหภูมิมันก็จะเกิดย้อนกลับนั่นเองนะคะ มันไม่ชอบเกิด ต่อมา A บวก B A บวก B กลายเป็น C บวก D แล้วก็บวกพลังงานอยู่ข้างหลังเป็นดูดหรือคายคะข้อนี้ เป็นปฏิกิริยาคายความร้อน ถ้าเป็นปฏิกิริยาคาย ถ้าเราเพิ่มอุณหภูมิสมดุลจะชอบไหม ไม่ชอบ สมดุลก็จะเกิดย้อนกลับนะคะ ถ้าสมดุลเกิดย้อนกลับ A เป็นยังไง เพิ่มขึ้น B เป็นยังไงลูก เพิ่มขึ้น C เป็นยังไงคะ ลดลง แล้วก็ D เป็นยังไงคะ ลดลงนั่นเองนะคะ ก็ดูว่าถ้าอยู่ต้นลูกศรมันเป็นสารตั้งต้นมันจะต้องลดลง ถ้าอยู่ตรงปลายลูกศรมันก็ต้องแบบเป็นผลิตภัณฑ์เนาะ มันก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวดูหน้าถัดไปสิ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นตัวอย่างนะคะ ดังนั้นสิ่งที่มีผลต่อสมดุลมีอยู่ 3 อย่างด้วยกัน 1 ก็คือความเข้มข้น 2 คือความดัน 3 คืออุณหภูมิ โดยสิ่งที่ทำให้อุณหภูมิเปลี่ยนคืออะไรคะ ขอโทษทีสิ่งที่ทำให้ค่า K เปลี่ยนคืออะไรคะ อุณหภูมินะคะ เป็นตัวสำคัญมาก ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับม.5 นะคะ ที่ยังเรียนเรื่องนี้อยู่ หนูสามารถเปิดคลิปกลับมาทบทวน แล้วก็ลองทำแบบฝึกหัดที่คุณครูยังไม่ได้ทำอยู่ในนี้ทำเสร็จแล้วสามารถส่งมาให้คุณครูดูได้ ด้วยนะคะขอให้ทุกคนโชคดีกับสอบปลายภาคที่จะถึงนี้ค่ะสำหรับสมดุลเคมีในหัวข้อนี้ก็จบไปแล้ว สวัสดีค่ะ